สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องตุ๊กตาบ้าบีนะคะ คุณผู้ชมคะ ได้เวลาทำกับข้าวกันอีกแล้ว วันนี้จะทำเมนูปูผัดพริกขี้หนูนะคะ เมนูนี้ยังไม่เคยลองทำเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม กับข้าวของเราวันนี้ พริกไทย พริกขี้หนูแล้วก็กระเทียม เอารสชาติเผ็ดๆหน่อยนะคะ พริกขี้หนู นี่ ใส่ลงไปเลย เผ็ดหน่อยๆ อุ้ย โอ้ดีนะกระเด็นตกลงมาในถาด พริกไทยลงไปด้วยเลย เอ้ยไม่ใช่พริกไทยกระเทียม คุณผู้ชมทำเมนูอะไรทานกันคะวันนี้ ถ้ายังนึกไม่ออกก็ลองเมนูนี้ได้นะ ตำแค่พอหยาบๆ คุณผู้ชมจ๋า ที่เห็นเขาทำกันเขาก็จะเอาไปหั่นนะนะคะ แต่เราไม่ได้หั่นเราตำเลย ง่ายๆสไตล์บ้านเราเนาะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ได้แล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อปูที่เราแกะไว้ โอ้ย ทานง่ายเลยค่ะคุณผู้ชม หั่นต้นหอมเตรียมไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะได้ไปผัดทีเดียวเลย พริกหยวกแดงๆเอาไว้โรยหน้านิดนึงนะคะ อันนี้จากต้นหลังบ้านเลยนะคุณผู้ชม เอาละแค่นี้พอเพื่อความสวยงามเนาะ เปิดเตาร้อนเลยนะจ๊ะ น้ำมันลงไปนิดนึง พริกไทย กระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูนะจ๊ะ เตรียมน้ำล้างครกไว้ใส่ค่ะ ผัดให้หอมๆ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่น้ำลงไปนะจ๊ะ อืม กลิ่นพริกไทย กลิ่นกระเทียม หอมหึงเลย เอาละ ใส่น้ำล้างครกได้ อืม กลิ่นพริกไทย ต่อไปเราก็จะปรุงรสชาติไปเลยนะคะ โอ้กลิ่นแบบ กระหน่ำซัมเมอร์เซลมาก อนุญาตให้จามได้นะคะคุณผู้ชม น้ำตาล รสดีสักนิดหนึ่ง โอ้โห เนื้อปูเข้าเลยนะคะ ใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ คนมากไม่ได้นะ เดี๋ยวมันเละ เดี๋ยวเราก็จะใส่ต้นหอม แล้วก็พริกลงไปเลยนะ หอมมากเลยคุณผู้ชมจ๋า เติมน้ำไปอีกนิดนึงนะคะ รู้สึกเหมือนน้ำจะแห้ง เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติแล้วนะ ว่ามันไปทางไหน คนเยอะไม่ได้แล้วคุณผู้ชมมันจะเละ มันจะไม่เป็นแบบ ชิ้น มา ชิมด้วยกันนะคะ อืม เผ็ดได้ แต่รสชาติมันยังไม่ค่อยเข้มข้น เดี๋ยวเราใส่รสดีเพิ่ม นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแม่ครัวฝึกหัดนะ มันก็จะแบบ ยังไม่คงที่ มือยังไม่คงที่ ยังจะต้องเติมสองรอบสามรอบ ถ้าไปตามร้านอาหารเนี่ยเขาก็จะ แบบปูเขาจะมาเป็นแบบชิ้นๆเลยเนาะ เรามือใหม่ไม่เป็นไร โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวเราจัดลงชามกันเลยนะจ๊ะ รสชาตินี่เผ็ดเอาเรื่องเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม อื้อหือ ที่แกะไว้อะเอามาหมดเลยนะคะ ทั้งก้าม ทั้งไข่ ทั้งอะไร เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม กับข้าวของเรา ปูผัดพริกนะคะ พริกขี้หนูสวนด้วย เผ็ดเหลือหลายเลยคุณผู้ชม ใส่พริกเยอะแต่ก็อร่อยคลุกกับข้าวร้อนๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ